สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมกิตนะครับ ก็ใช่แล้วนะ ผมก็แบบ โดนทอดทิ้งมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ก็ผมไม่รู้จะไปทางไหนนะครับ ผมก็เลยมาเป็นคนรับใช้ที่บ้านตระกูล อ่าไซเบอร์นะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะกินนะครับ ผมก็อดข้าวเป็นเวลา เกือบสามปีแล้วครับไม่ได้กินมาแล้วนะครับสามปีผมทำบ้านทำงานบ้านหลังนี้ก็แบบเงินเดือนก็ไม่ได้สักบาทนะครับ โอเคข้าวก็ไม่ได้กินนะครับ ผมแบบ <laughs> ผมกินแบบ ต้นไม้ใบหญ้าครับ แบบอะไรเจออะไรผมก็กินอะ <laughs> ผมนี่แบบ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบ <sighs> สงสารมากเลยนะครับ แบบไม่รู้ผมจะทำอะไรนะครับ ผมไม่รู้ผมจะกินอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็แบบกำลังมารดน้ำต้นไม้นะท่านท่านชมดูดินี่นะผมกำลังมารดน้ำต้นไม้นะเมื่อกี้ผมไปรดต้นนู้นมานะโอเค ก็ผมก็ไม่รู้จะหาอะไรกินนะครับ ตอนนี้ก็แบบยุคโควิดนะไม่มีอะไรกินนะครับ เงินก็ไม่มีนะ <laughs> ผมไม่รู้จะกินอะไรนะครับ ตอนนี้น้ำผมก็ไม่ได้อาบมาแบบ สองปีสามปีนะครับ ก็เกือบๆตอนนี้ผมถูกถูกทิ้งนะครับ แล้วก็มาอยู่บ้าน คนรวยนะครับ โอเค เฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูดิดูดิเฮ้ยผมเจออะไรไม่รู้อ่ะดูดิในป่าในป่าผมเจออะไรไม่รู้นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมดูดิดูดิ เฮ้ยดูดิอะไรวะ โอ้โหท่านผู้ชมดูดิโอ้โหตำส้มใครมาทิ้งไว้วะเนี่ยดูดิโอ้โหแบบเป็นถาดเลยว่ะท่านผู้ชมดูดิโอ้โหมันแดงมากเลยนะดูดิโอ้โห โอ้โหผมมีของกินแล้วท่านผู้ชมดูดิโหมันแดงมากเลยนะดูดิโอ้โห หวานปากกูแล้วกูลาปากลาปากกูแล้วกูโอ้โหตอนนี้ผมจะมากินให้ท่านผู้ชมนะครับโอเคเรามีของกินแล้วนะตอนนี้ท่านผู้ชมดูดิเรามีของกินแล้วท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหโหงั้นเราไปกินกันเลยนะท่านผู้ชมดูดิโอ้โหไม่ไหวแล้วตอนนี้โอ้โหท่านผู้ชมดูดิโอ้โห ดูดิวันนี้ผมมีลาบปากแล้วท่านผู้ชมดูดิโอ้ตำส้มดูน้ำปลาร้ายั่วๆครับท่านผู้ชมครับใครมาทิ้งไว้วันนี้ดูดิมาทิ้งไว้ในป่าดูดิโอ้โหดูดิโอ้โหผมจะลองกินคำแรกนะท่านผู้ชม กินแบบคำโตๆเลยแบบโอ้ๆนะ อืม เป็นเด็กเป็นเล็กต้องกินผักด้วยนะ อืม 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 อย่างหวานเลยท่านผู้ชมเลย อืม อืม ลาบปากผมเลยท่านผู้ชมเลยอืม ผักก็เยอะเลย สงสัยมันจะเป็นตำส้มบูดนะที่แบบบ้านคนรวยเขามาทิ้งกันนะอืม อืม อืม มันยอดผักก็ถึงด้วยนะท่านผู้ชมดูดิอ่า อืม อืมโคตรหวานนะท่านผู้ชม หวานเลย อืม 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 ท่านผู้ชมดูดิครับเราต้องจัดคำใหญ่ๆเลยนะเนี่ยคำใหญ่ๆเลยนะโอเคเนี่ยดูดิ อืม อืม ต้องกินผักด้วยนะผมว่าตัวโต อืม อืม กลิ่นมันก็จะออกเน่าๆหน่อยนะท่านผู้ชม อืม เหมือนผ่านมาสามวันแล้วนะส้มตำเนี่ย อืม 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 ผมลืมไปท่านผู้ชมผมว่าผมจะกินแบบมีมารยาทแล้วนะโอ้โหดูดิดูปากผมดิเริ่มหมดอ่ะ โอเคงั้นผมจะกินแบบมีมารยาทนะ โอ้ อ่า อ่า อืมอืม อืม อ่าอ่าอืมโคตรอร่อยเลยครับผม อร่อยมากๆเลยนะท่านผู้ชมอ่า อ่า อ่า อืม อ่า อ่าอ่า อ่าดิ อ่า น้ำปลาร้าโคตรหวานนะท่านผู้ชมหวานเกิน อ่า อ่า อืม อืม อ่าอืม โคตรเด็ดท่านผู้ชม โหดูดิ อืมผมกินแป๊บเดียวจะหมดแล้วอ่ะดูดิสงสัยมันจะเป็นตำส้มที่แบบ เขาตำกันแล้วมันบูดนะเออแล้วเขาก็มาทิ้งไว้ที่ป่านะดูดิอ่า อืม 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 อ่า อืม นี่ก็เป็นรถสปอร์ตนะรถที่ผมแบบเอาเก็บขยะที่บ้านคนรวยนะท่านผู้ชมดูดิทุกครั้งผมไปไหนผมก็ต้องแบบ ใช้คนแบบเข็นไปให้นะ <laughs> ตัวเล่น ดูดิ อืม อืม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามช่องผมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรา จะมีอะไรกินหรือว่าเราไปเจออาหารที่ข้างทางหรือว่าในป่าที่เขามาทิ้งกันเราก็ ไปติดตามกันได้นะ โอ้ดูดิ โอ้ โอ้ดูดิท่านผู้ชม ดูดิ อ๋อ ดูน้ำมันย้อยลงคอมเลย อืม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีกันนะครับ บ๊ายบาย